เรามาถึงเวลานี้นะคะ หมดเวลาของการส่งการบ้านแล้วค่ะ พี่น้องที่ ก็จะเป็นกุ้งเป็นท่านสุดท้ายนะคะ นอกจากว่าพี่น้องที่อีก3ท่านที่ยกมือจะมีเรื่องด่วนไหมคะ ส่งพรุ่งนี้ได้ไหมคะ ยังเหลืออีก1วันค่ะ พี่เอี้ยง อดวงใจ อนิตยา ส่งพรุ่งนี้ได้นะคะ
วันนี้เรามีการปรับรายการวันแรกค่ะผังรายการส่งการบ้านเราจะจบที่ 15.15 ค่ะ แต่จริงๆมีเรื่องแต่เราจะมีเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ ค่ะ
เกี่ยวกับการขอจบของนักศึกษาประกาศนียบัตร 6 เดือนค่ะ
แต่ทุกท่านดูเงียบอยู่ไม่ได้เปิดกล้อง ค่ะ งั้นเราก็มาที่
คุณดวงใจเปิดแล้วค่ะพี่
เรื่องของ อดวงใจจะ
ถ้าเป็นพรุ่ง ถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็ได้อยู่ค่ะ
พรุ่งนี้ก็อยู่นะคะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ให้เฮา
ค่ะอดวงใจ ยกมือตอนเช้าเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นเรามาให้ข้อมูลประชาสัมพันธ์กันนะคะ นะเห็นเราอ่านแชท เราเหลือเวลาประมาณ20นาทีนะคะ ที่เราจะมาคุยกัน พี่น้องตอนนี้ยกมืออยู่2ท่านอดวงใจพรุ่งนี้ได้พี่เอี้ยงไม่ได้ ยังไม่ได้บอกนะคะ งั้นก็แจ้งข้อมูลพี่น้องนะคะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรามีอยู่ 2-3 เรื่องนะเรื่องที่1ก็คือเรื่องของการขอจบหลักสูตร แพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกหลักสูตรประกาศนียบัตร6เดือนนะคะ ที่ เราได้เรียนกันมาถ้านับเวลาแล้วเนี่ยวันนี้นะคะหรือรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของรุ่นท่านที่สมัครรุ่นที่1ค่ะ ถ้าท่าน เข้ามาร่วมเรียนรู้ในทุกครั้งนะคะในทุกครั้งที่หลังจากจบหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกแล้วเข้ามาส่งการบ้านทุกครั้งอย่างน้อยครั้งละ2วันเนี่ยถ้ารวมเวลาจากรุ่นที่1มาถึงรุ่นนี้นะคะรุ่นที่12ก็จะเป็นระยะเวลา24วันแล้วนะคะพี่น้องสามารถที่จะขอจบการศึกษาได้แล้วค่ะซึ่งการขอจบการศึกษาก็จะมีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ ข้อที่1คือเราจะมี Google Form ให้พี่น้องได้ ลงข้อมูลการขอจบการศึกษานะคะยืนยันข้อมูลใน Google Form มานะคะว่าเราเรียนรุ่นที่1แล้วตอนนี้เนี่ยเรานับคุณสมบัติของเราแล้วครบ 24 ครั้งในการที่เข้ามาร่วมกิจกรรมส่งการบ้านไม่ว่าจะเป็นส่งเองหรือว่าเข้ามาร่วมรับฟังนะคะหรือว่าท่านส่งการบ้านผ่าน Google Form ค่ะถ้ารวมกันครบ 24 ครั้งนะคะ 24 วันนะคะก็สามารถที่จะขอจบได้ตรงนี้ท่านก็ลงเงื่อนไข ลงข้อมูลมานะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เตรียมตัวในการที่จะ รับการสัมภาษณ์นะคะรับการสัมภาษณ์จบ จะเป็นการจบแบบจบการศึกษาแบบที่ให้พี่น้องมารับการสัมภาษณ์ด้วย พูดข้ามมานะคะ Google Form นั้นก็จะมีการบันทึกข้อมูลสรุปผลการเรียนรู้ของเราเปรียบเทียบก่อนและหลังเข้ามาเรียนรู้นะคะก่อนเข้ามาเรียนรู้กับหลังจากที่เรียนรู้ไปมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง โดยที่เราจะใช้วิธีการ 5 ข้อในการแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลกเป็นแนวทางของการตอบคำถามนะคะจะมีคำถาม 5 ข้อ 5 ข้อข้อที่ 1 คือ คบและเคารพมิตรดี 2 มีอริยศีล 3 ทำสมดุลร้อนเย็น 4 พึ่งตน 5 แบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์นะคะอยู่ข้างหลังดร.ผุษดีนะคะค่ะนี่คือเงื่อนไขที่เราจะ ลงใน Google Form นะคะข้อมูลต่างๆที่จะลงใน Google Form ที่เราจะยื่นขอจบนะคะ แล้วจากนั้นเราก็มานำเสนอ ในส่วนของการส่งการบ้านในช่วงเวลาของส่งการบ้านนี่แหละค่ะ โดยที่จะใช้เวลาเพิ่มขึ้นมากหน่อยนะคะเชิญดร.ผุษดีแนะนำเงื่อนไขนั้นค่ะ
ค่ะ ก็รอบการส่งการบ้านรอบหน้านะคะ ก็จะมีท่านที่เรียนครบและมีคุณสมบัติพอที่จะได้เป็นรับประกาศนียบัตรนะคะ ก็จะมาส่งการบ้านเหมือนที่ทุกท่านส่งในแต่ละครั้งเนี่ยแหละค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราก็จะประมวลขึ้นมาใช่ไหมคะว่า 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ผลก่อนหลังที่เรารายงานไปในตัว Google Form อะค่ะ ก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆเราเนี่ยค่ะ รับทราบค่ะ เวลาโดยประมาณในการนำเสนอก็สัก 10 นาทีค่ะ แต่และก็มีช่วงเวลาที่แต่ละท่านนะคะ จะสอบถามเพิ่มเติมด้วยนะคะ ค่ะ ซึ่งอาจจะยืดเยื้อออกไปอีกสักเล็กน้อยนะคะ วันหนึ่งก็อาจจะอีกสัก 10 นาทีถึง 15 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นใน 1 วันเนี่ย เราก็จะได้ผู้สอบได้เนี่ยไม่กี่ท่านนะคะ 20 กว่าท่านนะคะ ถ้าทุกท่านสอบหมดนะคะ แต่ก็แล้วแต่ความพร้อมของแต่ละท่านนะคะ ในการที่จะขอจบนะคะ ถึงแม้ท่านจะผ่านเงื่อนไขแล้ว มันก็คือความ ใจที่ท่านพร้อมนะคะ ที่จะขอจบใจที่ท่านพร้อมที่จะมานำเสนอกับหมู่กลุ่มอะค่ะ ก็ยังมีอีก2ขั้นตอน เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ทราบนะคะ ว่าจะมีมากน้อยอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นครั้งหน้าเนี่ยก็จะมีการส่งทั้งแบบรูปแบบของขอจบ แล้วก็รูปแบบการส่งการบ้านปกติค่ะ
ค่ะ ซึ่งข้อมูลในที่ท่านกรอกเข้ามาใน Google Form หรือว่าการขอจบแบบที่เป็นตัวอักษรนะคะ จะทำให้เราประมวลได้ แล้วก็วางแผนได้ว่ามีพี่น้องขอจบแล้วกี่ท่าน เราจะ จัดการอย่างไรบริหารอย่างไรให้พี่น้องได้นำเสนอนะคะ ก็จะได้แจ้งในครั้งต่อไปค่ะ นี่เป็นเรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องของการ ขอจบการศึกษา แล้วมีคำถามว่าบางท่านก็เรียนรุ่นที่หนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้เข้ามาทุกรอบนะคะ จะขอจบได้ไหม พี่น้องก็สามารถที่จะนับรวมไปได้ค่ะ ถ้านับมาถึงครั้งที่หลังรุ่นที่20รุ่นที่12แล้วเนี่ย ยังขาดอยู่กี่ครั้ง พี่น้องก็ยืดเวลาไปนะคะ ยืดเวลาไปแล้วก็ ทำกิจกรรมก็คือเข้ามาร่วมเรียนรู้ในห้องของการส่งการบ้าน และก็ เข้ามาเขียนข้อมูลใน Google Form นะคะ พี่น้องก็เลือกเอาว่าจะส่งปากเปล่า หรือว่าจะส่งเป็นเอกสารที่ว่ามีการพิมพ์ข้อมูลเข้ามาก็ได้นะคะ ซึ่ง การที่จะแสดงตัวตนว่าพี่น้องเข้ามาร่วมในแต่ละครั้งเนี่ยแสดงอย่างไร พี่น้องก็ชัดแล้วนะคะว่าเราเขียนเราคงชำนาญแล้วนะคะว่าเราเขียนในแชทนะคะ เราเขียนในแชทว่า เราเรียนรุ่นไหนซึ่งมีรหัสข้างหน้านะคะ แล้วก็มีชื่อมีนามสกุลของเราค่ะ รหัสก็จะเป็นรหัสที่1สำหรับหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกนะคะ ก็เขียนเลข1ข้างหน้า และท่านที่เรียน2หลักสูตรนะคะ เรียน2หลักสูตร ท่านก็ จะเขียนทั้งเลข1 2หลักสูตรคือหลักสูตรอริยปัญญาตรีด้วยนะคะ ท่านก็จะเขียนเป็นเลข3นะคะ เป็นเลข3อยู่ข้างหน้า หรือว่าท่านเป็นจิตอาสาด้วย ท่านก็จะเขียนเลข4นะคะ ตรงนี้คิดว่าพี่น้องน่าจะจำข้อมูลเหล่านี้ได้แล้ว เพราะว่าต้องปฏิบัติมาไม่น้อยกว่า 12 รอบ 12 รุ่นแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับพี่น้องที่มีคำถามนะคะ อนุญาตให้เปิดกล้องเปิดไมค์ถามได้นะคะ ตอนนี้มีคำถามในแชทซูมนะคะ บอกว่าอาจุธามาศวอลเกอร์มีคำถามค่ะถ้าขอจบแล้วจะขอเรียนต่อไปได้ไหมคะ ได้ค่ะ เราเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ จบแล้วก็เรียนไปด้วยกันต่อไปนี่แหละค่ะอย่างการส่งการบ้านนี้เป็นห้องส่งการบ้านของทุกหลักสูตรนะคะ แล้วก็เป็นห้องที่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่พวกเรามาทำร่วมกันไปได้ตลอดอยู่แล้วค่ะการที่เราแยกมามีประกาศนียบัตร6 เดือนแล้วก็ จัดการข้อมูลถ้าครบข้อมูลแล้วพี่น้องก็สามารถได้ตามเงื่อนไขนั้นได้ใบประกาศไปซึ่งการมอบใบประกาศเราจะมี ข้อมูลที่จะนำเสนอแจ้งพี่น้องอีกทีหนึ่งนะคะเรื่องของการรับใบประกาศนียบัตร นะคะแต่ว่าตอนนี้เรามาทำเรื่องกระบวนการ สอบจบกันให้ได้ก่อนนะคะเราก็จะดำเนินไปตามลำดับนะคะ ค่ะมีท่านใดจะถามข้อมูลอื่นเพิ่มไหมคะ
ตอนนี้นกวางแบบฟอร์ม Google Form ที่จะขอจบไว้ในห้องแชทแล้วนะคะ
ค่ะ มีในแชทซูมนี้ที่หนึ่งนะคะจุดหนึ่งแล้วก็จะมีในห้องนักศึกษาสวิชารามนะคะ แล้วก็ห้องประกาศนียบัตรนะคะห้องประกาศนียบัตรและห้องปริหานิยธรรม ค่ะหรือพี่น้องท่านใดเห็นลิงก์แล้วจะส่งไปให้เพื่อนก็ได้นะคะ ค่ะ มีข้อมูลแจ้งเพิ่มไหมคะดร.ผุษดี
ค่ะ จะบอกว่าการทบทวนตัวเองนะคะ การประเมินผลเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ การที่เราปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะไม่ค่อยได้เห็นนะคะ <laughs> ว่าจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นกับเรามากนักนะคะ และมันก็จะไม่ได้มีพลังนะคะ ในการที่จะลดกิเลสให้มากยิ่งขึ้นนะคะ การที่เราได้ประเมินผลเนี่ย บางทีเนี่ยนะคะ เราก็จะมีพลังเติมว่า อ๋อ เราทำได้แล้ว แล้วก็ลดกิเลสได้มากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งค่ะ บางเรื่องเนี่ยเราได้แล้วก็มีนะคะ แต่เราไม่รู้ตัวค่ะ เพราะเราไม่เคยประเมินผล เราก็ยังไปเสียเวลากับตรงนั้นก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะคะ นอกจากในเรื่องของการที่ เป็นกระบวนการในการประกาศ จบขอจบแล้วนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการทำกุศลค่ะ ว่าเราจะมาแบ่งปันนะคะ สิ่งที่เราได้ทำนะคะ ที่เราได้ผ่านการฝึกฝนปฏิบัติของเราค่ะ มีสิ่งใดนะคะ ที่จะเป็นประโยชน์กับ มันก็คือเป็นประโยชน์กับตนเองท่านที่หนึ่งนะคะ ทบทวนตนเองนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้อื่นที่ได้ยินได้ฟังค่ะ ค่ะ คุณอาแตงไทยนะคะ ถามมาว่าให้ครูช่วยตอบให้ได้ไหมว่าจบหรือยังค่ะนะคะ ก็โดยส่วนใหญ่นะคะ ถ้าท่านลงทะเบียนรุ่นหนึ่งนะคะ แล้วเราเห็นหน้าเห็นตากันนะคะ ทุกครึ่งเดือนเห็นหน้าเห็นตากันเนี่ย โดยส่วนใหญ่น่าจะจบนะคะ เพราะว่าวันที่เราพบกันอ่ะ4วัน แต่วันที่ประกาศนียบัตรเนี้ยต้องการแค่2วันค่ะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เราเห็นหน้าเห็นตากันนะคะ ส่วนใหญ่ก็มา4วันทั้งนั้นเลยค่ะ มาสำหรับหลักสูตร7ปีด้วยเลยนะคะค่ะ
ค่ะท่านประมาณตัวเองได้นะคะบางท่านก็จะรู้ว่าเราเข้าร่วมกิจกรรมตลอดเลยนะทุกรุ่นเลยนะคะอย่างการเขียน นำหน้าชื่อตัวเลขเนี่ยค่ะที่เป็นการลงทะเบียนเข้าเรียนเนี่ยบางท่านก็ลงตลอดเลยนะคะเข้ามาในซูมนี้ก็จะพิมพ์เลย ไม่ว่าจะเป็นวันส่งการบ้านหรือว่าวันที่เข้ามาร่วมค่ายนะคะ ค่ะพี่น้องที่ได้ร่วมกิจกรรมน่าจะประมาณตัวเองได้อยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านก็จะรู้ข้อมูลตนเองแหละ เราสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลได้ในกรณีที่ชัดๆแล้วก็พี่น้องสามารถตรวจสอบเองได้ก็คือกรณีของการที่เราสมัครเข้าร่วม ค่ายนะคะเข้าร่วมค่ายในรุ่นที่1 2 3 4 5เนี่ยบางท่านก็จะสมัคร คือ ทุกครั้งที่ท่านได้เข้าร่วมท่านก็จะสมัครนะคะตัวนั้นก็จะเป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะคะที่พี่น้องจะทบทวนได้ค่ะซึ่งข้อมูลนั้นสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ ประมวลผลด้วยตนเองได้ในที่เราเคยส่งข้อมูลมาค่ะ ส่วนข้อมูลอื่นๆตอนนี้ให้พี่น้องแจ้งเข้ามาแล้วเราจะตรวจสอบกับข้อมูลฐานข้อมูลที่พวกเรามีนะคะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อาสมใจยกมือค่ะ <laughs>
เชิญค่ะ
อ๋อเปิดไม่ได้เหรอคะ เสียงก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน
ไอ้จริงๆไม่ได้ตรงเสียงไม่ได้ล็อกนะ
เออ จ้าจ้าได้แล้วจ้ะ
ค่ะ
เออสมใจเข้าสมัครเข้าเรียนน่ะ อะไรนะเดี๋ยวจดไว้อยู่ว่าครั้งที่สองอะค่ะไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาแพทย์แผนไทยอะค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอาสมใจก็จะกรอกแบบฟอร์มนี้ในรอบถัดไปค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเราจะห่างกันทุกรุ่นเนี่ยจะห่างกันครึ่งเดือนถูกไหมคะ
เข้าใจ
ใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะแสดงว่ารุ่นนี้สมใจยังไม่จบค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะจบรุ่นหน้าขอจบได้รุ่นหน้าค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาให้ครูรู้ช่วยตรวจสอบให้นะคะ
พี่นกไม่ได้เปิดไมค์ค่ะ
อาสมใจจบตั้งแต่รุ่นนี้ค่ะมีชื่ออาสมใจตั้งแต่รุ่นแรกเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> และก็ก่อนรุ่นแรกด้วยค่ะอาสมใจเข้ามาก่อนรุ่นแรกด้วยค่ะตั้งแต่
อ๋อเดี๋ยว
รุ่น
นึกออกแล้วค่ะ
ท่านหมายถึงรุ่น
เรามีรุ่นหนึ่งตอนนั้นเขาเรียกชื่ออะไรนะสุขภาพพึ่ง
สุขภาพพึ่งตนมั้ง
สุขภาพพึ่งตน
ตน วิถีธรรมวิถีไทยรุ่น1 2 3 4ค่ะอันนี้เราพูดนี่คือหลักสูตร
อาสมใจอยู่ ท่านอยู่รุ่น 2รุ่น3ใช่เพราะฉะนั้นอาสมใจ ผ่านค่ะ
อาสมใจเรียนมาตั้งแต่รุ่นเตรียมแล้วค่ะรุ่น
ตั้งแต่ค่ายสุขภาพ ค่ายสุขภาพรุ่น2รุ่น3ค่ะ
พี่นกคะหลักสูตรแพทย์แผนไทยรุ่นหนึ่งนี่เดือนไหนคะเผื่อบางท่านอาจจะงงตัวเลขค่ะ
รุ่น1แป๊บหนึ่งนะคะเดือน9ค่ะวันที่16ค่ะ16เดือน9เริ่ม16เดือน9ค่ะ
ค่ะนะคะท่านใดที่ได้สมัครเข้าค่ายตอนตั้งแต่ประมาณช่วงสิงหา กันยายนนะคะ10กลางหลัง16เดือน9นะคะ16กันยายนนะคะ
16ถึง20ค่ะ
ตั้งแต่ถ้ารู้สึกว่ามาก่อนหน้านั้นนะคะแล้วลงทะเบียนแล้วก็เข้าส่งการบ้านทุกครั้งเนี่ยค่ะขอจบได้ค่ะ
มีอาอนงยกมือเมื่อสักครู่นี้เชิญค่ะ
ขอโอกาสค่ะ ติดตามทุกวันทุกวันตลอดแต่ไม่ได้ส่งการบ้านจะขอจบได้ไหมคะ
เอ๊ะก็ส่งอยู่นะคะอาอนงก็ส่งกันบ้านอยู่นะคะ
แต่ไม่ค่อยได้ส่งเยอะอะค่ะ จะขอจบได้ไหมคะ
แต่เข้าฟังตลอดใช่ไหมคะ
ทุกวันเลยค่ะไม่ใช่ตลอด <laughs> ทุกวัน
อ๋อทุกวันนะคะ
วัน
แบบนี้ก็ไม่ต้องมีเพื่อนช่วยนับเลยนะคะเพราะว่า เข้าทุกวัน
อานงต้องไปรุ่นหน้าค่ะเพราะอานงเริ่มที่รุ่นที่ 2ค่ะ
รุ่นสองค่ะใช่ค่ะ
อานนท์มารุ่น2 รุ่น2 ต้องงวดหน้า
รุ่นที่หนึ่งก็ดูแต่ไม่ได้เข้าค่ะ ดูตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งติดตามตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งแล้วแต่ไม่ได้สมัครไปสมัครรุ่นที่สองค่ะ
มีชื่ออยู่ที่รุ่น2จ้ะ
ค่ะก็จะ
ไม่เป็นไรค่ะซ้อมเขียนไปก่อนได้นะคะเพราะตั้ง5ข้อนะคะจะได้คมๆค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณลุง ยังไงเดี๋ยวจะส่งให้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะรอกรอกข้อมูลตามรุ่นนั่นแหละค่ะเพราะว่ามีคำถามตอนนี้เขียนใส่กระดาษไว้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบความเปลี่ยนแปลงของเรา จากวิธีการ5ข้อในการแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลกนะคะ5ข้อนะคะ
ค่ะ
ก่อนเข้ามาเรียนรู้กับ หลังจากได้เรียนรู้ไปแล้วเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ
ค่ะ
โอเคมีพี่น้องเดี๋ยวนะพี่น้องถามในแชทก็มีนะคะ อปภาพิสาบอกว่ามีไหมคะ แต่คิดว่าเอาให้ตัวเองให้เก่งก่อนค่ะ สาธุค่ะ ท่านเรียนรุ่นไหนคะท่านสมัครรุ่นไหนคะ ยังไม่ได้รีบร้อนจบค่ะ แต่กิเลสบอกให้ถามค่ะ ตอบกิเลสหน่อยค่ะ เดี๋ยวพี่นกจะดูให้นะคะ
ประภาพิสา ประภาพิสาอยู่ตั้งแต่รุ่นหนึ่งค่ะมีสิทธิ์ค่ะ
พี่นกจะ share screen วิธีค้นหาไหมคะว่าเราสมัครรุ่นแรกรุ่นไหนดีไหมคะ
ดีกว่าเนาะจริงๆคุณประภาพิสาก็มีสิทธิ์นะคะคราวนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะท่านสามารถเช็คได้ด้วยตนเองว่าท่านมีชื่อตั้งแต่รุ่นหนึ่งหรือเปล่าข้อมูลของเรามีให้ตั้งแต่รุ่นหนึ่งจนถึงรุ่นปัจจุบันนะคะท่านไปที่morkeaw.net
อืม
นะคะเดี๋ยวนกแชร์ให้ดู ไปที่ Google Search นะคะคีย์คำว่าหมอเขียว .net นะคะ แล้วก็ พอเข้าเว็บไซต์หมอเขียว .net เราจะ เห็นเมนูที่บอกว่าตารางค่ายออนไลน์นะคะไปที่รวมลิงก์สื่อค่ายออนไลน์ค่ะ รวมลิงก์เนี่ย เป็นรวมลิงก์ของสื่อค่ายออนไลน์จริงๆนะคะทุกอย่างท่านที่ดูออนไลน์เนี่ยท่านสามารถเข้ามาตรงนี้แล้วท่านเข้าได้หมดเลยนะคะเช่นการลงทะเบียนในแต่ละครั้งการตรวจดูรายชื่อนะคะ การส่งการบ้านมีอยู่ในนี้หมดวันนี้เราจะให้ดูการ ดูรายชื่อนะคะก็มาที่เมนูดูรายชื่อตรวจสอบการลงทะเบียน นะคะ ต้องรอนิดหนึ่งยังไม่ขึ้นหน้าเสิร์ช พอมาแล้วนะคะ รายชื่อผู้สมัครออนไลน์ทุกรุ่นนะคะพอเราเลื่อนลงนะคะ มันจะมีบอกว่าพิมพ์ที่นี่อันนี้ให้เราพิมพ์ชื่อนะคะอย่างเช่น สมมติว่าวาสนาเนี่ยพอพิมพ์เข้าไปปุ๊บคุณก็จะเห็นถ้าเกิดคุณพิมพ์ทั้งชื่อทั้งนามสกุลคุณก็จะได้ข้อมูลของคุณเลยนะคะ สมมติวาสนาสีเพ็ง เห็นไหมคะก็จะเห็นเลยนะคะคุณวัฒนาศรีเพ็งนี่เริ่มที่รุ่นที่3นะคะรุ่นที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครอยู่รุ่นหนึ่งเราก็จะเห็นว่าโอเคตั้งแต่รุ่นหนึ่งก็แปลว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะขอจบในครั้งนี้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เราก็จะได้เห็นว่าโอเคเราเริ่มตั้งแต่รุ่นไหนอย่างรุ่น3ก็ประเดี๋ยวเรารอไปอีก2รุ่นนะคะเราอีก2รุ่นเราก็จะมีสิทธิ์ขอจบเช่นกันค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ น่าจะตรวจสอบกันได้แล้วนะคะค่ะ
ค่ะพี่น้องที่ พูดถึงเรื่องคำว่าจบการศึกษานี้นะคะนี่เป็นการศึกษาระยะสั้นนะคะ <laughs> ระยะสั้นนะคะ ไม่ได้ยาวมากนะคะแต่พวกเรายังมี การที่เราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ ระหว่างรายทางนั้นนะคะเราก็เก็บความสำเร็จเป็นรายทางไปนะคะจาก10วันมา6เดือนค่ะ ก็7ปีนะคะรออยู่ข้างหน้า7ปีแล้วก็ยังมีหลักสูตรอื่นๆต่อเนื่องมาได้นะคะตอนนี้มาเริ่มต้นกันก่อนนะคะ ท่านใดที่ไม่เคยส่งการบ้านโดยการพูดเลย อาจจะส่งแบบการเขียนไว้นะคะที่พี่น้องส่งแบบการเขียนไว้แล้วก็เข้ามานั่งฟังเพื่อนนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นการขอสอบจบเนี่ยหรือว่าการสัมภาษณ์ก่อนจบนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของท่านนะคะที่มานำเสนอให้พี่น้องได้รู้จักเราด้วยนะคะพี่น้องก็จะได้รู้จักเราด้วยแล้วเราก็จะได้รู้จักหมู่ของเราด้วยนะคะว่ามีใครบ้าง รุ่นของเรามีใครร่วมเรียนด้วยบ้างนะคะเพราะตอนนี้น่ะเราอยู่ในห้องแบบบางท่านก็คือไม่เคยเปิดกล้องเพื่อนก็จะเห็นแค่ชื่อนะคะและชื่อของเราก็ยังไม่ใช่ชื่อจริงนามสกุลจริงด้วย ก็อาจจะไม่ได้รู้จักกันชัดเจนนะคะก็เป็นโอกาสให้เพื่อนได้รู้จักเราเราได้รู้จักเพื่อนด้วยนะคะ ค่ะ หมดเวลาพอดีเลยค่ะค่ะ ในวันนี้พวกเราส่งการบ้านกันมาประมาณ7ชั่วโมงนะคะ7ชั่วโมงเต็มๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะเริ่มที่ออนก่อนค่ะออนเป็นยังไงบ้าง standby ทั้งวันเลยวันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันค่ะ ซึ่งได้รับความ รู้เต็มๆจากพี่น้องนะคะ จากธรรมะที่พี่น้องส่งเข้ามา โดยเฉพาะจากเด็กของโรงเรียนของหนูนะคะ ซึ่งน้องๆก็มาแสดงให้เห็นวิธีจับกิเลสอย่างตรงไปตรงมานะคะ ซึ่งโหเราได้เรียนรู้ตามว่าน้องเขาแม่นมากเลยนะคะ พอเห็นกิเลสปุ๊บค่ะปั๊บเลยไล่ไปห้องแดงเลยนะคะ <laughs> สำหรับตัวเองก็จะมาห้องสีเขียว ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะคะ ที่ว่ามีพี่น้องของเราซึ่ง มาเรียนรู้ในหลักของการใช้ธรรมะในการดำเนินชีวิตเราทำปฏิบัติธรรมไปพร้อมกับชีวิตประจำวันอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็เป็นสิ่งดีๆที่พี่น้องมาแบ่งปันนะคะ แม้แต่น้าหมูเนาะทำกสิกรรมก็ยังได้ธรรมะนะคะท่านได้เมล็ดพันธุ์ที่จะ ส่งไปถึงข้ามภพข้ามชาติเลยนะคะก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆค่ะก็ยังเป็นวันดีๆที่เราได้รับ ความรู้แล้วก็แรงบันดาลใจดีๆ ทุกๆครั้งที่ออนมานั่งตรงนี้นะคะรู้สึกว่าตัวเองนี่โอ้มีบุญกุศลนะคะที่ได้มารับฟังการบ้านกับพี่น้องค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะออน ค่ะเชิญพี่เรือนแก้วค่ะ
ค่ะ สำหรับนกก็เป็นประโยชน์มากเลยกับการที่ได้ฟังเพราะว่ากิเลสเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเราปล่อยละเลยไปมันก็เหมือนเรายังเก็บสะสมไว้อะนะคะแต่การที่ได้ฟังกิเลสของคนอื่นเนี่ยมันทำให้เราฉุกคิดว่าเฮ้ยตรงนี้เรามีไหมโอ้อันนี้เราก็มีนี่มันก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะแล้วเราได้เหลี่ยมมุมในการที่จะล้างในแต่ละตัวนะคะจากตัวอย่างของเพื่อนๆก็มีความยินดีมากค่ะที่รู้สึกว่าต้องขอบคุณทุกท่านที่ได้มาเปิดโอกาสให้พวกเราได้บำเพ็ญค่ะขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาพี่แก้วเย็นศีลค่ะ ค่ะเชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะ ชีวิตที่อาจารย์บอกเขียวบอกนะคะ ก็คือฝึกฝนเรื่องการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ค่ะ กิจกรรมการส่งการบ้านนะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ฝึกฝนการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้อย่างที่ค่อนข้างว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากๆเลยนะคะ ก็อย่าพลาดค่ะ
ค่ะในวันนี้เป็นวันที่3ของการส่งการบ้านของรอบนี้นะคะเรามีเวลาเพียงแค่4วันนะคะวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของการส่งการบ้านในรอบนี้แล้วค่ะพี่น้องท่านใดที่มีความพร้อมนะคะก็ขอเชิญชวนมาร่วมกันบำเพ็ญค่ะบำเพ็ญประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะคะสิ่งที่เราแบ่งปันออกไปเนี่ยค่ะเราพบกิเลสเราล้างกิเลสได้เรามียุทธวิธีในการล้างกิเลสของเราการนำมาแบ่งปันต่อจะเป็นการทำให้ โอกาสที่ได้เจอกิเลสครั้งนั้นนะคะได้สร้างประโยชน์อีกมหาศาลเพิ่มมากขึ้นนะคะพี่น้องในห้องได้ร่วมเรียนรู้ด้วยกันต่างคนต่างก็เก็บไปเป็นประสบการณ์ร่วมกันแล้วก็มีโอกาสก็จะได้นำมาใช้เมื่อเจอกิเลสที่มาโดยที่เอาประสบการณ์เพื่อนนี่แหละค่ะเป็นประสบการณ์เรานะคะแบ่งกัน ไปหาประสบการณ์แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังและทุกคนก็เก็บประสบการณ์นั้นร่วมกันก็จะได้มีประสบการณ์กันเยอะๆนะคะค่ะ ในวันนี้นะคะเรามาร่วมกันขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ กับขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนเป็นอย่างสูงค่ะ กราบคารวะผู้มีอายุยาวทุกท่านค่ะ กราบคารวะหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ เด็กคารวะผู้ใหญ่ค่ะ เจริญศีลค่ะเรามีเด็กๆด้วยนะคะค่ะพบกันใหม่โอกาสต่อไปค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ